วิทยาศาสตร์และอวกาศยังมีหลายเรื่องราวรอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบและในวันนี้ช่อง World of Science ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่มีการยืนยันแล้วรวมไปถึงทฤษฎีความเป็นไปได้มาอัปเดตให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยและในวันนี้เรื่องที่เรานำมาก็คือ ดาราศาสตร์เพื่อการทำนายอนาคต บนท้องฟ้าอันมืดมิดมีดาวนับล้านที่ส่องแสงเจิดจ้าแต่ละดวงมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่และบางครั้งอาจบอกใบ้ถึงอนาคตได้ ดาราศาสตร์ไม่ได้มีไว้แค่ศึกษาโครงสร้างจักรวาลเท่านั้นแต่ยังเคยถูกนำมาใช้เพื่อการทำนายเหตุการณ์ในชีวิตมนุษย์ จากอารยธรรมโบราณจนถึงปัจจุบันความเชื่อเรื่องดวงดาวกับชะตาชีวิตยังคงฝังรากลึกในหลายวัฒนธรรม เราจะพาท่านย้อนเวลาสู่จุดเริ่มต้นของการใช้ดาราศาสตร์เพื่อทำนายอนาคต และสำรวจว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มองเรื่องนี้อย่างไรในโลกยุคปัจจุบัน ในยุคบาบิโลเนียนเมื่อหลายพันปีก่อนผู้คนเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของดวงดาวอย่างต่อเนื่อง พวกเขาเชื่อว่าเหตุการณ์บนฟ้าสะท้อนเหตุการณ์บนโลกเช่นการเกิดสงครามหรือภัยพิบัติ ตารางการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ถูกบันทึกไว้อย่างละเอียด ถือเป็นต้นแบบของโหราศาสตร์ในยุคต่อมา อียิปต์โบราณใช้ดาราศาสตร์เพื่อกำหนดฤดูกาลเพาะปลูกและประกอบพิธีกรรมทางศาสนา พวกเขาให้ความสำคัญกับดาวซิริอุสซึ่งเป็นสัญญาณแห่งน้ำหลากในแม่น้ำไนล์ ตำแหน่งของดวงดาวยังเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างพีระมิดและการออกแบบสุสาน ดวงดาวจึงเป็นดั่งตัวแทนของเทพเจ้าที่ควบคุมโชคชะตา ในจีนโบราณดาราศาสตร์ถูกใช้ควบคู่กับโหราศาสตร์อย่างลึกซึ้ง ฮ่องเต้ทรงมีนักดาราศาสตร์ส่วนตัวที่รายงานปรากฏการณ์ฟ้าเพื่อประกอบการตัดสินใจทางการเมือง การเกิดสุริยุปราคาอาจถูกตีความว่าเป็นลางร้ายต่อราชวงศ์ จึงมีความพยายามพยากรณ์ฟ้าอย่างแม่นยำเพื่อรักษาอำนาจ อารยธรรมมายาและแอสเท็กในอเมริกากลางก็มีระบบปฏิทินดาราศาสตร์ที่ซับซ้อน พวกเขาใช้ความรู้เรื่องดาวฤกษ์และการโคจรของดาวเคราะห์ในการทำนายเหตุการณ์ใหญ่ บางครั้งถึงขั้นกำหนดวันประกอบพิธีบูชายัญเพื่อหลีกเลี่ยงหายนะ ความแม่นยำในการคำนวณของพวกเขาน่าทึ่งสำหรับยุคนั้น ในอินเดียโหราศาสตร์หรือที่เรียกว่า โชติศะ เป็นศาสตร์โบราณที่ยึดโยงกับดาราศาสตร์ฮินดู พื้นฐานอยู่บนตำแหน่งของดวงดาวในขณะเกิดและการเคลื่อนตัวตามจักรราศี ถือว่าดาวเคราะห์มีอิทธิพลต่อบุคลิกภาพและชะตาชีวิต โชติศะยังคงได้รับความนิยมในปัจจุบันโดยเฉพาะในพิธีแต่งงานและการเริ่มต้นธุรกิจ ยุโรปในยุคกลางนำโหราศาสตร์มาผสมกับปรัชญากรีกและหลักศาสนาคริสต์ นักปราชญ์ชื่อดังอย่างกาลิเลโอและเคปเลอร์เคยศึกษาโหราศาสตร์ควบคู่กับดาราศาสตร์ ราชวงศ์ยุโรปหลายแห่งมีนักโหราศาสตร์ประจำราชสำนัก ซึ่งช่วยทำนายวันมงคลและเตือนภัยจากสวรรค์ แต่ในช่วงการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ความแม่นยำและเหตุผลเริ่มมีบทบาทมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์เริ่มแยกโหราศาสตร์ออกจากดาราศาสตร์ ความเชื่อว่าดาวส่งผลต่อโชคชะตาถูกท้าทายด้วยหลักฐานและการทดลอง ดาราศาสตร์กลายเป็นศาสตร์แห่งการศึกษาเอกภพอย่างแท้จริง ถึงกระนั้นความเชื่อเรื่องดาราศาสตร์เพื่อการทำนายอนาคตก็ยังไม่จางหาย ในหลายประเทศยังมีผู้คนจำนวนมากเชื่อในดวงชะตาและคำทำนายจากตำแหน่งดาว นิตยสารหนังสือพิมพ์และเว็บไซต์ต่างๆมักมีคอลัมน์ดูดวงแม้ขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แต่กลับได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง นักจิตวิทยาอธิบายว่าการเชื่อในคำทำนายเป็นกลไกทางจิตใจที่ช่วยลดความไม่แน่นอน ผู้คนมักเลือกจำเฉพาะสิ่งที่ตรงกับประสบการณ์ของตน เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า อคติยืนยัน ทำให้เชื่อว่าสิ่งที่อ่านนั้นแม่นยำ นี่คือเหตุผลที่ทำให้โหราศาสตร์ยังคงมีอิทธิพลทางวัฒนธรรม ในยุคดิจิทัลแอปพลิเคชันดูดวงบนมือถือสามารถวิเคราะห์ชะตาจากข้อมูลเกิดอย่างละเอียด บางแอปใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อวิเคราะห์และนำเสนอคำทำนายรายวัน ผู้ใช้รู้สึกว่าได้รับคำแนะนำเฉพาะตัวแม้จะเป็นเพียงการสุ่มข้อความ การผสมผสานเทคโนโลยีกับความเชื่อเก่าแก่จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามนักดาราศาสตร์มองว่าการใช้ความรู้ทางฟ้ามาเพื่อทำนายชีวิตขัดกับหลักวิทยาศาสตร์ เพราะไม่มีหลักฐานเชิงสถิติที่ชัดเจนว่าตำแหน่งดาวมีผลต่อเหตุการณ์ชีวิต ดาราศาสตร์จึงเน้นการศึกษาเอกภพตามหลักการพิสูจน์ได้ และผลักดันให้คนแยกความเชื่อออกจากความจริงทางวิทยาศาสตร์ แม้โหราศาสตร์จะถูกวิจารณ์แต่ก็มีนักวิชาการบางส่วนที่ศึกษาด้านนี้ในฐานะวัฒนธรรม เพราะมันสะท้อนความคิดความหวังและความกลัวของมนุษย์ในแต่ละยุคสมัย จึงไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับแต่เป็นกระจกสะท้อนจิตวิทยาและสังคม ทำให้โหราศาสตร์ยังคงอยู่ในงานวิจัยหลายสาขา ในแง่มุมของสื่อการใช้ดาราศาสตร์และคำทำนายช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้เนื้อหา รายการโทรทัศน์หรือคอนเทนต์ออนไลน์มักใช้โหราศาสตร์เพื่อดึงดูดผู้ชม แม้จะเป็นเพียงความบันเทิงแต่บางครั้งก็มีผลต่อความคิดและการตัดสินใจของผู้คน จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการบริโภคข้อมูล โรงเรียนและมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่แยกวิชาดาราศาสตร์ออกจากโหราศาสตร์โดยเด็ดขาด เพื่อปลูกฝังทักษะวิทยาศาสตร์และการตั้งคำถามกับข้อมูลที่ได้รับ ขณะเดียวกันก็ไม่ลบหลู่ความเชื่อส่วนบุคคล เพื่อสร้างสังคมที่เปิดกว้างและเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรม ในปัจจุบันการศึกษาดาวฤกษ์ดาวเคราะห์และจักรวาลยังคงเป็นแก่นหลักของดาราศาสตร์ แต่ความหลงใหลในคำทำนายจากดวงดาวก็ยังอยู่ควบคู่ในวิถีชีวิตของผู้คน แม้ว่าทั้งสองแนวคิดจะดูขัดแย้งกันแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของมนุษย์ ที่แสวงหาความหมายจากท้องฟ้าเหนือศีรษะ ดาราศาสตร์เพื่อการทำนายอนาคต คือเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างความเชื่อและวิทยาศาสตร์ มันบอกเล่าถึงความพยายามของมนุษย์ในการทำความเข้าใจโชคชะตา แม้ว่าแนวทางจะแตกต่างกันแต่เป้าหมายคือความมั่นคงในชีวิต เมื่อเรามองขึ้นไปยังท้องฟ้าเราอาจไม่ได้เห็นแค่ดาว แต่เห็นคำถามมากมายที่มนุษย์พยายามหาคำตอบมาโดยตลอด